เช้านี้ ไม่ใช่เช้าดิครับ เย็นนี้ เราจะไปปั่นจักรยานกันนะครับ ก็ เขาบอกว่าถนนทำใหม่ ถนนเป็นเส้นที่ทำใหม่ เดี๋ยวเราก็ก็จะไปดูกันวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดปั่นจักรยานนะครับเพราะว่าไม่มี ก็จะเป็นชุดนี้เลยชุดวิ่ง ปกติผมก็จะชอบ ชอบวิ่งมากกว่า มากกว่าปั่นจักรยานแต่ว่า คนเรามันก็ต้องต้องลองหลายๆอันเพื่อให้ ชีวิตมันมีสีสัน อี พี นี้ผมจะพาเดี๋ยวพาผู้ชมไปชม ปั่นจักรยาน นะการปั่นจักรยานตอนเย็น ห้าโมง วันนี้จะพาผู้ชม ไปดูกันครับ ก็วันนี้ มาปั่นจักรยาน เดี๋ยว ระยะทางเนี่ยก็ ผมตั้งใจว่าจะประมาณสิบโลเลยก็ ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่เดี๋ยวก็ลองดูนะครับปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ไม่ได้เพื่อใครนะเพื่อตัวเองก็อยากจะเชิญชวนทุกคน ปั่นจักรยานกัน นะ มีแต่ข้อดีนะครับมันไม่ได้มีข้อเสียเลย ก็ ก็ถ้า ตอนนี้คนคนค่อนข้างเยอะ คือเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ไม่พูดไม่ใช่เขินเขินคนมัน นะคนมันคนมันก็จะมองเยอะ นะอากาศดีมากอากาศดีมาก แนะนำให้มาปั่น นี่ก็จะเข้าสู่ถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพถนนใหญ่ไปสักครู่หนึ่ง เห็นไหมหมู่บ้านผมก็จะโรงงานเยอะหน่อย มองเข้ามา แต่ไม่เป็นไรทุกที่มันมีธรรมชาติของมัน นะ เคย มีโอกาสได้ไปเจอคำคมคำคม ผมมีโอกาสได้ไปเจอคำคมคำคมหนึ่งนะผมชอบมากเลยที่เขาบอกว่า อ่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย นะจะมีคุณสมบัติอยู่ด้วยกันอยู่สามข้อ ข้อแรกคือ เป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา นะข้อแรกเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ข้อที่สอง คือเป็นคนที่มีความอดทน นะอดทนต่อความ ทั้งสำเร็จ แล้วก็ ความล้มเหลวนะเก็บทุกอย่างมาเป็นบทเรียน นะ แล้วก็อีกข้อที่สามเนี่ย ข้อที่สามก็คือ นะ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก นะผมชอบมากเลย อ่ะผมแถมให้ข้อหนึ่ง ผมแถมให้ข้อหนึ่งที่ที่ผมชอบก็คือ การรีวิวตัวเองเนี่ยการรู้จักตัวเอง การที่ไม่มีอีโก้นะอันนี้คือข้อสี่ผมแถม ทุกครั้งที่ผมทำอะไรลงไปเนี่ยผมก็จะจะพยายามคิดเสมอว่า อยากให้คนอื่นมารีวิวเราแล้วเราก็จะไม่โทษโทษเขาเราก็จะรู้จุดบกพร่องนะแต่เราอย่าไปสนใจคำที่ ที่ด่าแล้วมันไม่มีเหตุผลแต่ถ้าเขาด่าแล้วเรามีเหตุผล นะด่าแล้วรู้สึกว่ามันดีกับเรา เอาเก็บมาแล้วก็ขอบคุณเขา อย่าเป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะครับ ไม่มีใครทุกคนเก่งจงเรียนรู้นะแล้วก็ปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองไปมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่ ดีขึ้นแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นพัฒนาตัวเองตลอดเวลา โลกมันหมุนเร็วนะครับ